ชาติที่ยากจนกำลังพัฒนาประเทศเกิดใหม่ เขาจะต้องใช้สินค้าส่งออกของเขาเนี่ยหารายได้มาแล้ว1 ใน 10เอาไปจ่ายหนี้ที่ตัวเองค้างประเทศเจ้าหนี้นับเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดในรอบ 20 ปีนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขานครหลวง
ท่านผู้ชมครับ ชาติที่ยากจนกำลังพัฒนาประเทศเกิดใหม่ เขาจะต้องใช้สินค้าส่งออกของเขาเนี่ยหารายได้มาแล้ว1 ใน 10เอาไปจ่ายหนี้ที่ตัวเองค้างประเทศเจ้าหนี้นับเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดในรอบ 20 ปีนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องหนี้นี่นะครับเป็นช่วง 2-3 ปีที่ทุกคนจะได้ยินคำว่าหนี้ไม่ว่าจะหนี้ส่วนตัวหนี้บัตรเครดิตหนี้กู้ยืมหนี้นอกหนี้ในระบบรวมไปถึงหนี้ ครัวเรือนหนี้สาธารณะ สารพัดหนี้เยอะแยะไปหมดเลยนี่นะครับใช่ว่าจะเป็นแค่คนที่เป็นหนี้ประเทศก็เป็นหนี้เยอะแยะมากมายนะครับและในที่สุดเนี่ยธนาคารโลกก็ได้เปิดเผยรายงานฉบับออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับซึ่งอ่านดูแล้วก็ใจหายนี่แหละครับที่เขาว่าทำไมเนี่ยประเทศที่กำลังพัฒนาก็จะมีแต่คำว่ากำลังอยู่ตลอดเวลาคือไม่สามารถก้าวข้ามคำว่ากำลังถอดออกไปซักและกลายเป็นประเทศพัฒนาเพราะเนื่องจากภาระโครงสร้างหนี้ที่รัฐบาลกู้ยืมและเป็นสาธารณะมีแต่วันจะพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับไปดูอะไรครับ รูปแบบหรือโมเดลในการสร้างรายได้ของประเทศซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับประเทศไหนก็แล้วแต่ที่จะก้าวข้ามความเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศกำลังเกิดใหม่นะครับเดี๋ยวที่โลกเราแบ่งกันอย่างนี้นะฮะประเทศพัฒนาแล้วประเทศกำลังพัฒนาประเทศกำลังเกิดใหม่ในสมัยอดีตมีคำว่าประเทศด้อยพัฒนาเข้าไปด้วยซ้ำนะครับธนาคารโลกบอกอย่างนี้ครับว่าประเทศที่มีสถานะยากจนที่สุดเขาก็คงจะไปวัดเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ต่อหัวต่อประชากรต่อหัวต่อปีเนี่ยนะครับรวมถึงโครงสร้างอื่นๆที่สะท้อนให้ถึงเรื่องของ ภาวะของการหารายได้เข้าประเทศภาวะของการที่หนี้สั่งสมภายในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับบอกว่าในที่สุดเนี่ยประเทศที่ยากจนจะต้องใช้รายได้จากการส่งออกสินค้าจากประเทศยากจนเนี่ยนะครับ1 ใน 10สมมติส่งออกไป10 บาท1 บาทเนี่ยนะครับจะต้องนำมา จ่ายหนี้คืนให้กับประเทศเจ้าหนี้ที่ประเทศนั้นไปกู้หนี้ยืมสินมาไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือด้วยเรื่องของ การพัฒนาประเทศดอกเบี้ยถูกๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกพันธบัตรรัฐบาลของประเทศกำลังพัฒนาเพื่อที่จะขายให้กับนักลงทุนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการออกอะไรครับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆของประเทศเพื่อต้องการอยากจะได้เงินเข้ามาหมุนหรือว่าทำโครงสร้างทางการเงินในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปในประเทศอะไรก็แล้วแต่ซึ่งปรากฏว่าอีก1 ใน 10เนี่ยนะค้าขายรายได้ส่งออกมา1 ใน 10เนี่ย1ส่วนเนี่ยนะครับจะต้องเอามาจ่ายคืนหนี้ให้กับประเทศต่างๆที่เป็นเจ้าหนี้ของประเทศเกิดใหม่หรือประเทศกำลังพัฒนาและปรากฏว่าแม้จะเป็น1 ใน 10เนี่ยนะครับแต่อีก1ส่วนเนี่ยนะครับกลายเป็นการจ่ายหนี้คืนที่แพงที่สุดในรอบ 22 ปีหรือตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมานะครับถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะเกิดขึ้นได้ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 2 ปีที่เกิดภาวะวิกฤตโควิด -19 ต้องยอมรับว่าทุกประเทศทั่วโลกเนี่ย แทบจะก่อหนี้ด้วยกันทั้งนั้น เหตุเพราะอะไรครับ วิกฤตโรคระบาดโควิด -19 เป็นโรคอุบัติใหม่เป็นโรคที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดและเป็นโรคที่ไม่เคยคิดเลยว่าคราวนี้มันจะเกิดการแพร่ระบาดสมกับคำว่าระบาดคือครอบคลุมไปถึงทั่วโลก เพราะฉะนั้นทุกประเทศเองก็ไม่เคยมีการเตรียมความพร้อมในการจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่าฉับพลันทันด่วนเกี่ยวกับสภาวะโรคระบาด และด้วยความที่2ปีที่ผ่านมามันเป็นโรคระบาดที่ปิดการเชื่อมต่อระบบเศรษฐกิจโลกอย่างสิ้นเชิงและตายสนิทในช่วง2ปีด้วยการปิดประเทศปิดพรมแดนงัดมาตรการตรวจทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชนิดที่ชั่วชีวิตของคนคนหนึ่งนี่นะครับเกิดมาเอาว่ากันเลยฮะตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย 60-70 ปีเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะครับภาระหนี้ของประเทศที่ยากจนที่สุดเนี่ยนะครับ มีสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นทั้งมูลค่าเศรษฐกิจที่ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศเกิดใหม่พยายามจะทำรายได้จากการส่งออกมาเนี่ยก็เลยสูญเสียมากที่สุดในรอบ10 ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับธนาคารโลกบอกครับว่าเขตเศรษฐกิจหรือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยนะครับโอ้โหเห็นตัวเลขนี้งงเลยบอกว่ามีภาระหนี้ต่างประเทศสะสมรวมกันของประเทศที่อยู่ในกำลังพัฒนาเนี่ย9ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า320ล้านล้านบาทคือไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับหมายถึงว่าเป็นประเทศที่ถูกจัดอยู่ในประเภทของประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มีมูลหนี้รวมกัน320ล้านล้านบาทนะฮะ แต่สำหรับประเทศสมาชิกในกลุ่มสมาคมการพัฒนาระหว่างประเทศหรือว่า IDA นี่นะครับซึ่งเป็นองค์กรธนาคารโลกจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือกับประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกเนี่ยนะครับอันนี้ยิ่งหนักเพราะว่ามีภาระหนี้พุ่งขึ้นมาถึงเกือบ3เท่าของประเทศกำลังพัฒนาปกติ นั่นคือสูงถึง1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 35.5 ล้านล้านบาท และถ้าเจาะลงไปนี่นะครับประเทศในกลุ่มสมาชิก IDA นี่นะฮะพบว่ามีหนี้สินกับเจ้าหนี้ต่างประเทศสูงถึง 46,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า 1.64 ล้านล้านบาทเมื่อสิ้นปีที่แล้วและถามว่าตรงนี้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ คิดเป็น 10.3% ของมูลค่าการส่งออกสินค้าและบริการในกลุ่มประเทศที่ถูกจัดอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาที่มีรายได้ยากจน ฮะเห็นไหมฮะนั้นตรงนี้เองก็เลยทำให้กลายเป็นสถานการณ์ที่ดูจะต้องตั้งคำถามกันเพราะว่าธนาคารโลกก็ดี IMF ก็ดีเคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่า วิกฤตของเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะมันจะไปหน่วงหรือไปถ่วงการขยายตัวทางเศรษฐกิจโลกเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาจากประเทศเจ้าหนี้ขนาดใหญ่ๆขาใหญ่เอาพูดตรงๆเลยก็คือจีนเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็เป็นนักประเภทแบบเจ้าหนี้ใจป้ำปล่อยกู้มาตลอดเวลาในช่วงทศวรรษที่เขาพยายามจะแผ่อำนาจทางด้านของเศรษฐกิจในการสร้างนะเครือข่ายทางเศรษฐกิจออกไปในกลุ่มประเทศที่เกิดใหม่บ้างประเทศกำลังพัฒนาบ้างนะครับในส่วนของทางด้านแอฟริกาอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ การเจรจาของเจ้าหนี้รายใหญ่ตัวนี้ต้องเกิดขึ้นกับบรรดาลูกหนี้ นะครับถึงกับ IMF เนี่ยได้ตัดสินใจเดินทางไปกรุงปักกิ่งนะครับในช่วงปลายปีที่แล้วเพื่อตั้งโต๊ะเจรจาคุยกันถึงเรื่องนี้เพราะว่าเขาห่วงครับว่าในที่สุดแล้วถ้าหากว่าประเทศที่กำลังพัฒนาเหล่านี้ไม่สามารถปลดแอกปลดหนี้ของตัวเองออกได้แล้วก็มันก็มีส่วนไปถ่วงหรือไปหน่วงเกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจโลกก็ได้รับความเจ็บช้ำบอบช้ำเขียวๆดำๆฟกช้ำมาในช่วง2ปีจากการที่โควิด -19 ก็ดีขึ้นดอกเบี้ยเร็วก็ดีเงินเฟ้อเองก็สูงอย่างมากๆและแถมจะเจอภาวะถดถอยในขณะนี้ซึ่งก็สุ่มเสี่ยงว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเจอภาวะของการ soft landing หรือเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงอย่างนิ่มนวลไม่กระแทกแรงเหมือนอย่างที่หลายคนนั้นกลัวกันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเราจึงทำให้เห็นเลยนะครับว่ากลุ่มประเทศเกิดใหม่พวกนี้ถึงเขาจะมีสินค้าเพื่อการส่งออกทำรายได้กลับเข้ามาแต่รายได้ที่เข้ามาต้องไปจ่ายหนี้ซึ่งเป็นมูลค่าต้นทุนการจ่ายหนี้ที่สูงที่สุดในรอบ 20 ปีคือแทนที่ได้มันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแล้วก็ต้นทุนในการจ่ายหนี้คืนยังไม่ได้สูงมากมายขนาดนี้ก็จะได้มีการไถ่ถอนพันธบัตรหรือว่า ไถ่ถอนหุ้น เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลอาจจะเป็นของกระทรวงก็ได้หรือของในนามรัฐบาลก็ได้เนี่ยนะครับไม่ได้มีต้นทุนที่เพิ่มสูงมากเกินไปและอย่างที่บอกไปแล้วท่านผู้ชมว่าพอช่วงนี้เราเจอในยุคของการที่อะไรครับดอกเบี้ยสูงแรงและเร็วตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้และมันจะทรงตัวระดับสูงต่อไปในปีนี้อีกยิ่งทำให้ต้นทุนของบรรดาประเทศกำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนาหรือว่าในประเทศกลุ่มเกิดใหม่ที่จะต้องจ่ายต้นทุนตรงนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นในระยะเวลาที่นานมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่บอกว่าเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมโลกหรือว่าเศรษฐกิจร่วมโลกเราเนี่ยก็ต้องเข้าใจในสถานการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับก็โชคดีที่บ้านเราเองแม้ว่าจะยังไม่ได้ก้าวข้ามคำว่ากำลังพัฒนาออกไปแต่โดยสถานะนะครับความมั่นคงนะครับความมั่งคั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ได้กิริ้วกิเลนะฮะเพราะว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของแบงก์ชาติเราก็อยู่อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ารายได้ประชากรต่อหัวต่อปีของประเทศไทยยังไม่ก้าวข้ามไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดข่าวนี้กันเลยฮะน่ากังวลนะครับสำหรับแม่ต้นทุนในการส่งออกแล้วยังจะต้องมาจ่ายหนี้ให้กับบรรดาที่เป็นประเทศเจ้าหนี้ถ้าเขาไม่ต่อรองแล้วก็ใจดีกันนะครับก็อย่าลืมนะครับคำถามที่เราตั้งท่านผู้ชมไว้นะครับว่า ลดฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยวิธีไหนดีที่สุดในความคิดเห็นของท่านให้3ตัวเลือกครับ 1 work from home 2 หยุดก่อสร้าง 3 ลดใช้รถน้ำมัน หรือว่าเลิกใช้รถน้ำมันไปเลยนะครับส่วนจะไปใช้อะไรก็แล้วแต่ท่านเนี่ยนะฮะใน3ตัวเลือกนี้ท่านผู้ชมคิดว่าอะไรดีที่สุดครับในการลดฝุ่น PM 2.5 ที่ตอนนี้ปิดน่านฟ้าประเทศไทยอยู่มาเนี่ยสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับและจะไปต่อทุกวันพรุ่งนี้ซะด้วยซ้ำเนี่ยเรียกว่าแดงกันตลอด 24 ชั่วโมงโอ้เมื่อ2วันที่แล้วนี่นั่นจริงๆนะฮะงั้นให้3ตัวเลือกไปแล้วอะไรดีที่สุดอะไรเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในความคิดเห็นของท่านในการลด PM 2.5 ในประเทศไทยขณะนี้